มันหลัก
ไม่กล้านับเลยพี่ <laughs> ไอรู้สึกว่าไอเสียสละเงินก้อนนี้ได้มันไม่เป็นปัญหาอะไรอยู่แล้วเพราะว่าไอต้องเอาไปรักษาคุณพ่อคุณแม่ซึ่งมันต่อให้ไอไม่มีเงินเลยเหลือสักบาทหนึ่งมันก็ไม่เป็นไร
คือหายแล้วมันหายหมดอย่างงี้เลยเหรอ
ใช่ก็วุบไปเลย
ทีหนึ่งนี่หลักแสนประมาณนี้
ไม่ค่ะหลักล้าน ขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่า คือ ต้องขอบคุณจริงๆสำหรับหลายๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจไอซ์เยอะเยอะมากๆแล้วก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบกำลังใจที่ดีสำหรับไอมากเลยคือแบบ ไออ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วไอก็แบบ
อืม
คือดีใจที่คนให้กำลังใจไอแล้วก็เข้าใจว่าโอเคเราแบบเราเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ที่ผ่านมา
ดาวสุดเลยไหมหรอ ดิ่งเลยแหละค่ะ
วิกฤตหนักๆแบบมีการหยิบยื่นจากใครเข้ามาช่วยเหลือเราบ้างไหมอะครับ
ก็เพื่อนๆจริงๆคนแรกที่ไปถึงโรงพยาบาลที่เจอวันแรกก็คือน้ำชา
อืม
ใช่น้ำชาก็เป็นคนแรกที่จับมือไอวันแรกเลย
ติดต่อ
ปัญหาส่วนใหญ่คือเรื่องเงินไหมครับพี่ไอซ์
หลักๆแล้วเหรอคะจริงๆไอเครียดเรื่องตั้งแต่ข่าวแล้วเนาะตั้งแต่มีข่าวมาแล้วแล้วก็ มีคดีความซึ่งมันไม่ได้เป็นคดีความอะไรเลยค่ะซึ่งมันจบไปแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เครียดมาเรื่อยๆเพราะว่า เรื่องงานอีกเรื่องงานแล้วก็มีปัญหาเรื่องคุณแม่ไม่สบายด้วย
ค่ะ
นั่นก็เลยแบบบวกกันเข้ามาอีก
หมด
ใช่ไอใช้เงินเก็บค่ะช่วงที่คุณพ่อผ่าตัดใช่ไหมคะก็คือเป็นช่วงที่ไอต้องใช้เงินของไอรักษาคุณพ่อใช่ใช่ หมดเลย
ว่าเงินอาจจะไม่ได้คล่องเหมือนสมัยก่อน
ใช่ใช่ค่ะก็ไม่ได้คล่องขนาดนั้นแต่ว่าก็คือตอนนี้ก็คือพยายามที่จะแบบทำตัวเองให้แข็งแรงค่ะกลับมาทำงานให้ได้
จริงๆตอนที่มันเงินมันร่อยหรอลงไปอะค่ะเรามองหาวิธีไหมครับว่ามันจะพอจะมีวิธียังไงบ้างให้มันแบบเออพอจะมีหนทางให้มันมีเงินเข้ามาบ้าง
กลับมามีงาน
จริงๆก็หานะคะหลายวิธีแต่ว่าแล้วก็รู้สึกว่า คือณตอนนั้นปัญหามันเยอะมากเราก็ไม่กล้าปรึกษาใครไม่กล้าปรึกษาคุณแม่เพราะคุณแม่ก็ไม่สบายคุณพ่อก็ไม่สบายแล้วเราก็เลยแบบ ไม่รู้จะปรึกษาใครดีมันก็เลยกลายเป็นแบบเราเครียดเองอะ
อืม
ใช่
อย่างช่วงที่มันแย่สุดๆเลยมันเหลือเงินในบัญชีเท่าไรไอซ์ณตอนนั้นน่ะ
รู้ว่าไม่กล้านับเลยพี่
มันหลัก
เออ
มัน
<laughs> ไม่กล้า
อ๋อ
ยิ่งทำให้เราเครียดไปกันใหญ่เลยใช่ไหม
นับเลยค่ะ
อืม
ใช่มันก็เครียดอยู่แล้วเนาะเวลาคนที่แบบว่า
อืม
เงินเก็บเราอะเนาะเราแต่
เออ
ไอรู้สึกว่าไอเสียสละเงินก้อนนี้ได้มันไม่เป็นปัญหาอะไรอยู่แล้วเพราะว่าไอต้องเอาไปรักษาคุณพ่อคุณแม่ซึ่งมันต่อให้ไอไม่มีเงินเลยเหลือสักบาทหนึ่งมันก็ไม่เป็นไร
ค่าใช้จ่ายมันถูกจ่ายออกไปในครั้งเป็นก้อนๆเลยหรือว่ามันค่อยๆ
เป็นก้อนค่ะเป็นก้อนใช่
คือหายแล้วมันหายหมดอย่างงี้เลยเหรอ
ใช่ก็วุบไปเลย
อืม
ก็มีค่ะ
ก้อนทีหนึ่งนี่หลักแสนประมาณนี้
ไม่ค่ะหลักล้าน
โอ
โอ้โฮ้
หลักล้าน
อืม
ประมาณครั้งละแบบ3 ล้านอะไรอย่างเงี้ย5 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอาจริง นะทุกวันเนี้ยไอยังแบบต้องมีภาระค่าใช้จ่ายต่างๆมีอะไรบ้าง มีไหม
ตอนนี้ที่มีภาระค่าใช้จ่ายเหรอคะจริงๆจะเป็นค่ารักษาพยาบาลเลย
ส่วนใหญ่
คุณพ่อคุณแม่ ค่ายา
อืม
ค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ตัวไอเองด้วยค่ะคือไอเป็นคนที่ เป็นเสาหลักของบ้านเนาะไอก็แบบทำงานแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยากให้เขาทำงานแล้วเพราะว่าเขาอายุเยอะแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาไม่สบายด้วยแล้วก็เลยไอก็เต็มที่ค่ะ
อืม